ครราชสีมา ดังกันใหม่ครับอรุณโรจน์ เปิดมาโดนตัดได้แล้วครับอาทิตย์พงศ์ลุยมาคนเดียวแล้วจังหวะนี้ยกหลบโอ้โหสุดยอดเลยครับ สามประตูต่อศูนย์ครับอาทิตย์พงศ์ยิงลูกนี้เข้าไปอย่างสวยงาม เป็นประตูที่หกครับของอาทิตย์พงศ์มุ่นพลายครับ โอ้นี่ก็ยิงมาติดๆกันเลยนะครับ ดูครับจังหวะตัดบอลได้ตรงกลางแล้วลากลุยเดี่ยวขึ้นมาครับหลบมาหนึ่งแล้วก็โอ้โห ชิปบอลลูกนี้ครับข้ามตัวของปิยราชครับเสียบเสาสองเข้าไป สามศูนย์ ครับ